กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมวันนี้ก็อยู่กับเกมรักและพบกับสาวตาเดียวใน EP ที่ 18 แล้วนะผม ต่อจาก part ที่แล้วเลยนะผมนี่คือ มาเดทกับ คู่นะผมระหว่างคู่เรากับคู่ อาเคมินะผมแล้วก็ ตอนนี้เหลืออยู่แค่คู่เรานะผม ส่วนอีกคู่น่าจะไป ล้างตัวอยู่ แต่ไม่ใช่แค่นั้นฉัน เคยยืนหยัดเพื่อตัวเองเพราะฉันไม่มีความกล้าที่จะทำเช่นนั้น ฉันไม่มีความกล้าที่ทำอะไรเลย ถ้าฉันมีความกล้า น่าจะสู้กับซาโควัสตังได้ ฉันอาจจะบอกเธอออกไป ได้ก็ได้ เอาล่ะเมื่อแรงกดดันมาถึง ฉันจะอยู่ตรงนี้เพื่อเธอเธอไม่ต้องกังวลว่าจะทำอะไร ทำให้คนอื่นเดือดร้อนในเวลาแบบนี้ ทั้งเพื่อเธอและเพื่อ คนที่เป็นห่วงเธอ และเธอแข็งแกร่งกว่าที่ เธอรู้นะซาจิ อาจจะ แน่นอนมันอาจเป็นการตัดสินใจที่ เธอต้องทำ ฉันเข้าใจแล้วคราวหน้าซาโกวะต้องพยายามทำอะไรสักอย่างฉันจะบอกให้เธอหยุดเอง เดี๋ยวล่ะ แต่ถ้าหากเกิดเรื่องเลวร้ายขึ้นก็ไม่เป็นไร ที่จะขอความช่วยเหลือจากครอบ คนรอบตัวเธอ ได้เลย แต่ดูเหมือนว่าเธอจะไม่มีความกล้า นั้นพอ ขอโทษที่พูดเรื่องนี้กระทันหันนะ มันคงไม่ใช่เรื่องที่เราควรจะพูดถึงในวันนี้ วันนี้ควรจะเป็นวันที่ เราจะสนุก ด้วยกันและลืมปัญหาของเราไปซะ ถ้าไม่รีบกินเค้ก มันจะกลายเป็น เหมือนอาเคมิ นะ ใช่แล้ว จากนั้นเธอก็เริ่มกินเค้กในมือของเธออีกครั้ง ผมหวังว่ามันจะช่วยให้ซาจิเลิกสนใจซาโกวะได้ ไปดูดี เธอสนุกไหม ใช่แล้วฉันไม่เคยกินของแบบนี้มาก่อนเลย อาจจะเป็นของที่ดีที่สุดที่ฉันเคยกินมาเลยก็ได้ ฉันเดาว่ามันคงจะ ฉันเดาว่า ฉันควรจะขอให้โทมัสซื้อให้ฉันด้วยเหมือนกัน แล้วคุณอยากกิน ด้วยไหมล่ะ แต่ จะมีฉากป้อนหรือเปล่าเนี่ย ซาจิยื่นเค้กมาจอบที่ปากของผม ผมตั้งดีว่าซาจิ มีเค้กอยู่ในปากเต็มไปหมด บางทีเธออาจจะพยายาม จ่ายเงินให้ ผมตอนที่แบ่งปันอาหารกลางวัน ของเธอครั้งนั้น ซาจิจ้องมองมาที่ผมอย่างคาดหวัง ของเธอไม่ขยับ โอเค แต่ก็ต้านทานไม่ได้ ผมกินเค้กไปนิดหน่อย เป็นยังไงบ้างมันอร่อยไหม ใช่อร่อยมาก ผมไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ในสิ่งนี้แต่มัน หวานอย่างไม่น่าเชื่อ เอาละอาคิมิก็กลับมา น่ารักจังอุ้ยทั้งสองคน ทำอะไรหวานแบบนั้นตอนที่เราไม่อยู่นะ แหมก็ขอละวานหน่อยไม่ได้หรอ ผมตกใจสะดุ้งเมื่อเห็นว่าอากิมิและโทโมะกลับมาแล้ว ว่าเขาเพิ่งเห็น ถึงนั้นจริงๆใช่ไหม เด็กเราเขิน ในนั้นใบหน้าของผมก็รู้สึกเหมือน ถูกไฟไหม้และผมก็มองไปที่ซาจิเพื่อดูว่าแก้มของเธอแดงไปหมดแล้ว และดูเหมือนว่าเธอจะเกือบจะพอใจกับมันแล้ว น่ารักจังเลยโทโมะฉันอยากให้เราทำแบบนั้น นะ แบบนั้นบ้างจัง โอ้ยอีกแล้ว เราทำไม่ได้ เรากินเค้กไปแล้วใช่ไหมล่ะ แล้วเราไปซื้อที่อื่นกันเถอะ <laughs> จะเอาไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย ไม่ล่ะฉันขอปฏิเสธ ไม่เสียงอะไร จากนั้นความบังเอิญครั้งใหญ่ก็เกิดขึ้นเราทั้งสี่กระโดดลงด้วยความประหลาดใจ นะนั่นมันอะไรวะน่ะ ผมมองไปที่ทางของเสียงแต่ฝูงชนทำให้ผมไม่สามารถระบุแหล่งที่มาของมันได้ อะไรน่ะบางทีมันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงที่เราเห็นก็ได้ ได้แล้วเราเห็นผู้คนมากมายแสดงโชว์และของต่างๆระหว่างทางเราไปหา พวกเขากันเถอะ อ๋อถ้างั้นไปกันเถอะซาจิ กินเค้กเสร็จแล้วเหรอ ใช่แล้ว อีกแค่คำเดียวเท่านั้น เหมือนว่าวันที่เหลือของ ดูเหมือนว่าวันที่เหลือจะสนุกสนานมาก ผมพยายามทำให้ซาจิสนุกที่สุดเท่าที่ทำได้ ผมชอบเวลาที่เธอยิ้มมาก อันนี้เราเล่นเป็นใครอะลุยเหรอ ฉันอารมณ์ไม่ดีอย่างจริงจัง ต้องการที่จะ ตีบางสิ่งบางอย่าง ฉันอยู่ในชั้นเรียน ฉันโกรธมาก ฉันไม่สามารถมีสมาธิกับสิ่งที่ สอนได้ อ๋อ เล่นเป็นไซโลคาวะแน่เลย สุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เขาบอกว่าที่งานมีอะไรเกิดขึ้น ฉันก็เลยเข้าไปที่เมืองเพื่อตรวจสอบ สิ่งที่ฉันเห็น นั่นทำให้ฉันรังเกียจจริงๆ ฉันเห็นนักเรียนอีกกลุ่มหนึ่งจากโรงเรียนของฉันที่นั่น ฉันไม่ได้บอกว่าฉันเกลียดพวกเขา เพียงเพราะพวกเขามาจากโรงเรียนของฉัน สิ่งที่ทำให้ฉันรังเกียจก็คือ พวกเขาอยู่กับเพื่อนร่วมชั้นคนหนึ่งของฉัน อุซุยซาจิ แน่นอนว่าไม่สามารถทำอะไรสักอย่างได้ที่นั่น เพราะว่ามีผู้คนจำนวนมาก ฉันเลย ทุบถังขยะแล้วก็กลับบ้าน ฉันเกลียดพวกนั้น ผู้หญิงคนนั้นที่มีตาซ้ายข้างเดียว ผู้หญิงคนนั้นที่มีตาข้างเดียวก็สุดการเตะไปมา แต่ฉันไม่ได้เกลียดเธอเพราะว่าหน้าตาของเธอหรืออย่างไรก็ตาม ฉันเกลียดเธอเพราะว่าเธอเป็น ฮะ จะเป็นแมลงอะไรก็สันหลังคืออะไร แม้ว่าฉันจะดูถูกเธอ แต่เธอก็ไม่เคยโกรธ แม้ว่าฉันจะจับขาของเธอและ ดูเธอ แต่เธอก็ไม่เคยพยายามตอบโต้ และเธอก็ไม่เคยบ่น ให้ตายเถอะ เธอไม่เคยแม้แต่จะ จ้องมองฉันตอนที่เธอกำลังรีบหนีไป เพราะที่ฉันเห็น ไม่มีผลที่ฉันจะต้องหยุดเร็วๆนี้ เธอไม่เคยขอความช่วยเหลือจากใครเลย เธอไม่เคยมีเพื่อน ที่สามารถช่วยเหลือเธอได้เลย อ๋อ ฉันเกลียดเธอ แต่ฉันชอบที่เธอตัวสั่นเมื่อฉันทำร้ายเธอ เอา เพราะเหตุผลนี้เธอจึงเป็นกระสอบทรายของฉันเสมอ แต่ช่วงนี้มีบางอย่างเกิดขึ้นระหว่าง ฉันกับกระสอบทรายของฉัน มีเด็กปีสองคนหนึ่งที่ฉันคิดว่าเพิ่งย้ายมาที่นี่ เมื่อไม่กี่เดือนก่อน และเขาก็ อยู่ในจุดที่ ฉันไม่สามารถทำอะไรได้ ฉันสงสัยว่าคนที่อ่อนแอแค่ขอความช่วยเหลือจากรุ่นพี่ที่เธอ ไม่รู้ด้วยซ้ำ ฉันพนันได้เลยว่าเขาแค่ช่วยเธอเพราะมันทำให้เขารู้สึกดีกับตัวเอง มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาดีกว่าใครบางคน แต่ฉันไม่สนใจว่าเขาจำเป็นต้องใช้เธอมากเพียงใด เป็นตัวกระตุ้นความมั่นใจที่น่าสมเพชของเขา เธอไม่ได้ทำอะไรที่สมควรได้รับแบบนั้นนะ เจ้าขี้ขลาด เธอแค่โชคดี สุดสัปดาห์นี้เธออยู่กับผู้ชายปีสองคนนั้นและอีกสองคน และเธอก็ดูมีความสุขมาก มันทำให้ฉันรู้สึกไม่สบายใจ ฉันก็เห็นอีกสองคนที่อยู่ด้วยกันมาก่อน ฉันจำสาวอาคิมิได้เป็นพิเศษ ในโรงเรียนมัธยมต้น เธอมาสั่งสอนฉันว่าฉันใจร้ายขนาดนี้ หรือเรื่องไร้สาระกับทัศนคติอัศวินขาวโง่ๆแบบนั้น ทันทีที่ฉันรู้ว่าเธออยู่โรงเรียนมัธยมต้น ที่ฉันกำลังจะไป ฉันก็รอดูว่าเธอจะกลับมาหาฉันอีกครั้งหรือไม่ แต่เธอก็ไม่เคยทำแบบนั้นทำเลย ฉันสงสัยว่าเธอจะทำอะไรกับฉันกันต่อไปหลังจากสิ่งที่ฉันทำกับเธอ ทำอะไรมา แต่ตอนนี้ฉันรู้สึกเหมือนเธอถมน้ำลายใส่หน้าฉันเลย ฉันกำลังหมดความอดทน ในที่สุดเสียงกระดิ่งก็ดังขึ้นและโรงเรียนก็จบลง ซาจิพยายามเป็นคนแรกที่ออกจากห้องเรียนอีกครั้ง แต่วันนี้ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอหนีไปได้ ฉันไปถึงทางเข้าประตูก่อนเธอและหยุดไม่ให้เธอออกไป เฮ้ ว่าไง มานี่สิ ฉันอยากคุยกับเธอหน่อย ฉันคว้าแขนของเธอก่อนที่เธอจะพูดอะไรแล้ว ลากเธอออกมาจากห้องเรียน มันเจ็บนะ ปกติฉันจะใช้เธอเป็นกระสอบทราย เป็นบางครั้งบางคราว แต่คราวนี้ฉันต้องหาที่ไหนสักแห่งที่เราจะไม่ถูกรบกวน โรงเรียนเลิกแล้วและนักเรียนหญิงเพียงคนเดียว บนบันไดคือผู้ที่ทำกิจกรรมชมรม ลากเธอขึ้นไปที่ประตูที่นำไปสู่หลังอาคาร แล้วเธอก็อยู่ตรงนั้น หยุดนะได้โปรด นางตัวเล็กนั่นพยายามจะคุยกับฉันอย่างนั้นเหรอ เธอพูดอะไรกับฉันเธอพูดอะไรกับฉันน่ะเมื่อกี้ ฉันบอกให้ น้องยังอยู่แบบกลัวๆอยู่ การต่อต้านใดๆที่เธอต้องการแสดงให้ฉันเห็นก็ ไหลออกมาจากตัวเธอ เธอก็ปิดปากของเธอ เพื่อนอัศวินม้าขาวของเธอคงพยายามให้เธอ ยืนหยัดต่อ เพื่อนอัศวินขี่ม้าขาวของเธอคงพยายามให้ เธอยืนหยัดต่อต้าน ฉันไม่ชอบสิ่งนั้น ฉันไม่ชอบสิ่งนั้นและฉันก็ทำให้เธอดู ฉันไม่ชอบสิ่งนั้นและฉันก็ทำให้เธอรู้ด้วยว่าการชกหมัดไปที่ ท้องของเธอหลายครั้ง อุ้ย เทคต้องมาแล้ว ตอนนี้สิ่งที่จะทำก็แค่รับมันไป มากที่ยืนหยัดเพื่อฉัน ดูเธอสิ เธอไม่เคยเปลี่ยนไปเลย ฉันผลักเธอและเธอก็ล้มลงไปข้างหลัง เมื่อเธอล้มลงมีบางอย่างหลุดออกมาจากกระเป๋าของเธอ และกระแทกพื้นด้วยเสียงกระทบ ที่ดังก้องในบันได ดูเหมือนว่าเป็นโทรศัพท์มือถือของเธอและเธอก็มีสายรัดใหม่ที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน ฉันหยิบมันขึ้นมาด้วยมือซ้ายก่อนที่เธอจะทำได้และเคลื่อนตัวทุบมัน ลงกับพื้น ไม่ เธอจ้องโทรศัพท์เหมือนกับคนปัญญาอ่อน แต่ทันนั้นสายตาของเธอก็ มองมาที่ฉันและเต็มไปด้วยความโกรธ เอาแล้วได้เวลาโชว์เทพ ลุยซาจิ ฉันไม่เคยเห็นแววตาที่แหลมคมและโกรธเกรี้ยวขนาดนี้มาก่อน มันหยุดฉันก่อนที่ฉันจะโยนโทรศัพท์ของเธอทิ้ง ลูกตาประหลาดของเธอยิ่งทำให้ อาการแย่ลงและดวงตานั้น เต็มไปด้วยความ กล้าหาญ ที่ฉันไม่เคยเห็นในตัวเธอมาก่อน ปล่อยฉันไปได้แล้ว เธอกระโดดกลับ ไปเธอกระโดด ขึ้นไปและ เธอกระโดดขึ้นไปและฉันบอกได้เลยว่า เธอไม่ถอยในครั้งนี้ และเอาโทรศัพท์ของฉันคืนมา ตอนนี้เธอกำลังตะโกนอยู่ฉันประหลาดใจมากที่ได้ยินเธอขึ้นเสียงใส่ฉัน จนฉันยืนงงอยู่หลายวินาที จากนั้นโทรศัพท์ในมือของฉันก็ดังขึ้น เขาโทรมา เอามาให้ฉัน บ้าจริง ฉันจะปล่อยให้เธอได้มันไป เอาคืนมาเดี๋ยวนี้ เอาแล้ว ซาจิโหดแล้ว แต่เธอไม่รอให้ ฉันขยับและเดินเข้า มาหาฉันและพยายามแย่งโทรศัพท์ ออกจากมือของฉัน ไม่ เธอทำไม่ได้ ฉันสะบัดตัวเองออกแล้วชกหน้าเธอ และเธอพยายามจะขัดขวางมัน เธอไม่ใช่นักสู้ ดังนั้น แม้เธอจะมีความกล้า แต่เธอก็ไม่สามารถ หยุดการชกหมัด ไปได้ของเธอได้ แม้ว่าการชกของฉัน จะเชื่อมต่อกันแต่เธอก็ไม่ แต่เธอก็ยืนหยัดโดยที่ ไม่แทบส่งเสียงใดๆออกมาและ ฟื้นสมดุลในทันที ก่อนที่จะดึงมือกลับ เธอก็คว้ามือข้อมือของฉันไว้เสียก่อน เอาคืนมา และอีกครั้งก่อนเธอจะเอื้อมมือซ้ายไปหยิบโทรศัพท์ของฉัน โอเคครับ part นี้ก็ขอตัดไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะผมกำลังดูเดือดเลย ตอนนี้ซาจิเราโหดแล้ว ไปฟาร์มมาเต็มไง ได้กำลังใจจากรุ่นพี่มาด้วย เวลาโหดแล้ว สำหรับใครชอบ น้องซาจิก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยผม ที่หายไปนานไม่ใช่นะพอดีว่าช่วงนี้กิจกรรมค่อนข้างเยอะไปหน่อย ก็เลยไม่ค่อยมีเวลามาอัดคลิปนะผม แต่ว่า น่าจะน้อยลงแล้วนะผม น่าจะเริ่มทยอยกลับมาแล้วนะ กับ part นี้เจอกัน part หน้าผม บ๊ายบายครับ